ครับผมสวัสดีพี่น้องครับ ดูสภาพครับผมหลังจาก ย้ายเข้ามาเมื่อวานนี้ครับ ย้ายเข้ามาเมื่อวานนี้ พอมาถึงครับ ช่วงประมาณ ดึกๆครับ ก็ใส่ลงมาเลยครับพี่น้อง นำลงมานะครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวออกไปดูที่ทุ่งนาครับว่าเป็นไงครับผม สงสัยน้ำไหลหรือไหลเรื่องแล้วครับ เดี๋ยวไปดูที่ทุ่งนาครับ ครับ <coughs> พาไปดูที่ทุ่งนาหน่อยครับ ฝนตกหนักครับเมื่อคืนนี้พี่น้อง ตกตั้งแต่เมื่อคืนครับผม น้ำหงเลยครับ ตรงไหนที่เป็นจุดศูนย์รวมที่น้ำไหลลงนะครับก็คือ น้ำมันจะนั่นเลยครับผม จะมีน้ำเลย ตกแห้งอยู่ครับ เมื่อวานตอนบ่ายๆก็ รอบหนึ่งครับ เมื่อคืนนี้อีกรอบหนึ่งครับ กำลังสิออกไปเบื้องหน้าครับว่าอัน กังหันน้ำเฮาน่ะ มันขวมบ่ครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ลมแห้ง สงสัยครับถ้าลมแห้งยังเมื่อวานนี้คือบ่เหลือครับลมแน่นอนครับกังหันน้ำผม กังหันน้ำไฟฟ้าครับ พอได้ชาร์จแบตครับชาร์จแบตไว้ เวลามาทุ่งนาอะไรนี่ก็ ชาร์จแบตใช้ไฟฟ้าได้ครับ เอามาแบตเตอรี่ลงมาปั๊บอินเวอร์เตอร์มาปั๊บ ก็ใส่ไฟได้เลยครับ ลุ้นนำกันลุ้นนำกันว่ามันสิยังเหลืออยู่บ่ นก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  บินนำทางเลยวะ นกกวักนกไก่นา โอ้ งามครับ ถือว่าตกแรงนะ โอ้ยังอยู่ครับยังอยู่ มันยังยืนอยู่ได้ครับ แสดงว่าลมมันไม่แรงเท่าไหร่ครับเมื่อวานนี้ ที่นี่ครับ จุดที่แห้งก็แห้งครับอีหลีครับ เอ้า นี่ยังวะ เอ้า เพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อกี้นี่ สีห้างอีกแล้วบ่ เอ้า เมื่อกี้นี่เปลี่ยนบานนี้ครับผม ระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปอันนึงแล้วครับ นี่บานนี้ครับบัดเนี่ย <laughs> อะไรวะ โอ้ อะไรมันจะ นั่นขนาดนี้นะ เบิ่งเด้อ ตรวจเช็คดูก่อนครับว่าบานไหน มาดูที่ทุ่งนาครับยัง ปลอดภัยดีครับกังหันน้ำของเราครับ ยังไม่โค่นครับ แต่ก็ฝังหลักไว้มัดไว้แน่อยู่ครับ แต่ว่าไม่รู้จะอยู่ได้แค่ไหนครับ อย่ามาฝังหลักไว้อีกนะครับ หาหลักไม้ไผ่มาเสียบลงแล้วก็ มัดไว้ครับ เพื่อความปลอดภัย กังหันน้ำ กังหันน้ำผลิตไฟฟ้าครับ ฝนตก แรงครับบ้านเรา พี่น้อง